Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยสวัสดีวัยรุ่นเด็กนักเรียนไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเจ้าตัวเกม Roblox นะใน map Blue Heater นะครับลิงก์ map อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะน้องๆลองกดเข้าไปแล้วกดเข้าลิงก์ได้เลยนะครับลิงก์ map นะอืม มาวันนี้นะครับเราจะมาเล่นนะครับ ซึ่งเจ้าตัว map นี้นะครับต้องอธิบายก่อนนะน้องๆนะมันเป็น map แบบว่าแนวเก็บเวลประจนภัยต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับสามารถที่จะสะสมพวกของอะไรได้นะท่านผู้ชมนะดีเลยนะครับนี่แบบใส่ของหาชุดอะไรมาใส่ได้นะครับ เหมือนกับเจ้าตัวอ่าเจ้าตัว Blox Fruits เลยนะฮะท่านผู้ชมนะแต่ว่าอันนี้ map นี้จะมีความพิเศษตรงที่อ่าเราสามารถที่จะ ใส่ของใส่ของได้แล้วก็ warp ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีอิสระอยู่พอตัวเลยนะท่านผู้ชมนะ map อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า Blox Fruits แต่ว่าก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมนะเวลาเราเล่นนะท่านผู้ชมนี่ ใหญ่มากเลยนะ มีระบบเลเวลด้วยนะครับน้องๆนะ แล้วก็เหมือนแบบเราเล่นพวกเกมเก็บเวลเลยนะฮะนี่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ คนดูมีโคงมี quest ให้ทำด้วยนะครับนี่ quest จะอยู่มุมบนขวามือนะครับนี่เห็นไหมมุมบนขวามือนะของผมมันบอกว่าให้ kill สี่ slime นะอันนี้คือพวก slime นะครับเราฆ่าไปแล้วสี่ตัวนะครับ แล้วก็ต้องเล่นไปให้ถึงเลเวลสิบนะครับแล้วก็ไปสู้กับบอสนะฮะท่านผู้ชม เออ map ใหญ่นะเนี่ยนี่เห็นไหมนี่ผมมาไกลแล้วนะ มาไกลมากๆจากฝั่งนู้นนะครับ อืมนี่เรากำลังจะไป เส้นต่อไปนะครับอุ้ย จะกระโดดไงวะ ผมกระโดดไม่ได้อะตรงเนี้ย อ๋อกด E กด E เป็นกระดิ่งอ๋อโอเค เข้าใจแล้วนะครับ กด Q คือเอาอาวุธออกอาวุธเก็บนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหม นี่ไปยืนเก็บ stamina ก่อนนะครับ กด E เป็นการกระโดดกระโดดพุ่งเดี๋ยวเราต้องกด spacebar ก่อนแล้วค่อยกด E นะครับคนดูนะแล้ววิ่งมาฟึบฟึบนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยใช้ได้ว่ะคนดูโคตรตรึงโอ้รู้แล้วรู้แล้วโอ้โห trick ใหม่เลยนะคนดูนะ ฟันฟัน ฟันฟันฟันนี่ระบบร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเลเวลจะอยู่มุมบนซ้ายมือนะ ว้าวเอาดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัพเวลกันก่อนนะครับ skill ตรงนี้นะ อืม อ๋อมันต้องเรียนรู้ก่อนเหรอ skill เฮ้ยนี่ไง equip ได้เลยนี่ skill หนึ่งมาแล้ว นี่เลขหนึ่งคืออะไรอ่ะ เชดโอ้โหดาบฝ่าผ่ามารมาคนดู Black Clover หรือเปล่าน้องๆมาว่ามันต้องเจอดาบผ่ามารนั่นแหละ <laughs> นี่แน่ดาบผ่ามารเข้าเก้าโอ้โหตีธรรมดาดีกว่านะคนดูนะอย่าเลยอย่างนั้นน่ะ ผ่าไปทำไมก็ไม่รู้ ไม่โหดเลยเฮ้ยมีของตกอยู่ตรงนี้ด้วยมีของเก็บอยู่นี้ ดาบผ่ามารนี่เป็นไงนะดอกเข้าดอกละเก้า ผ่ามารนี่เป็นไงนะแสดงว่าเราน่าจะต้องอัพอีกนะ skill อะไรพวกนี้นะครับมันจะมีระบบเงินด้วยนะเห็นไหมระบบเงิน coin ตรงนี้นะครับนี่ เออใช้ได้ใช้ได้นะเปิดกล่องก่อนอาจจะมีของดีอุ้ยได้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 นี่ด้วยได้ iron axe ว่าคนดู เออขวานเหล็กนะคนดูแป๊บหนึ่งนะต้องมาที่เมนูนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปอาวุธนะนี่เห็นไหม โอ้แรงกว่าเดิมนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมถอดเอฟเฟกต์ก่อนนะ พอดีผมเติมใส่เอฟเฟกต์มานี่เอาเอฟเฟกต์มาใส่ก่อน นี่ equip เลยครับโคตรโหดโคตรตรึงนี่แล้วก็จะมีในส่วนของด่านตรงอื่นด้วยนะฮะพวกคอลเลเซียมพวกอ่า adventure ตัวนะท่านผู้ชมนะพวกนี้นะครับยังไงก็ลอง warp ไปดูได้นะแล้วมันค่อนข้างที่จะมีผู้เล่นเยอะนะเกมนี้แต่ผมมาในโซนนี้นะมันอาจจะไม่ค่อยมีคนนะครับ บัวบัวโอ้โหเขาดอกเขาสิบสี่โคตรตึง ดาบผ่ามานโอ้โหเขาสิบห้ามันอยู่ที่อาวุธด้วยนี่มา skill เราเนี่ยเรื่องนะผม up skill ก่อน โอเคอ๋อลง point ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ select skill slot นี่ อ๋อมันเป็นการย้ายเฉย อ่าโอเค แล้ว skill เราใช้ได้แค่หนึ่งอยู่เลยนะคนดู มา อย่าลืมปรับ shift lock นะคนดูใครที่เล่นบนคอมนะครับ นี่วิธีการปรับ shift lock นะหลายคนไม่รู้นะครับนี่นี่นะไปก็ไปที่มุมบนซ้ายมือนะครับตรงรูปอ่า Roblox นะแล้วก็ไปที่ setting นะครับตรงนี้นะครับเปลี่ยนให้เป็น on ไว้นะอย่างนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะ เห็นไหม shift lock switch นี่ตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะอ่าหันได้นะครับนี่ดูนะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนี่ เป็นไงล่ะโคตรตึงดูนะเฮ้ยมันเป็นอันนี้ด้วยนะว่า full screen โอเคผมปรับละกราฟิก manual อ่ะเรียบร้อยนะอันนี้ปรับภาพสุดแล้วนะครับ มา โคโนดโกตรึง หัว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 โคตรึงโอ้เรามาฟาร์มตรงนี้ก็โอเคเวลก็ขึ้นไปดีอยู่นะจริงๆมันมีให้ฟาร์มตรงจุดอื่นด้วยนะครับน้องๆนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนรู้นะครับ ไปไป เอ๊ะเอ๊ะบอกให้เราขึ้นไปจุดไหนวะเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่แบบสูงแล้วนะเนี่ยคนดู จริงๆมันมีชั้นใต้ดินด้วยนะมีพวกแบบว่ามอนอยู่ใต้ดินด้วยนะครับ เอว มันเปิดโหมด พี วี พี ได้ด้วยนะถ้ายิงกันเองนะครับท่านผู้ชม อืมตัวนี้มีอะไรเนาะ เอ๊ะเราขึ้นมาสูงยังเลยวะคนดู โอ้มันมีอะไรหรือเปล่าวะแถวนี้ ขึ้นมาสูงจัดๆเลยนะ เอาว่าเอาว่าไม่มีอะไรนะนี่มันสูงเกินไปนะ <laughs> โอ้ยมันเดินสำรวจทำไมเนี่ย ไป เราจะเอ่อลงไปข้างล่างกันนะครับท่านผู้ชมนะ ฟู ฟู เอาว่าเอาว่าอันนี้แอปเปิลฟาร์มนะครับตรงนี้เป็นสวนแอปเปิลนะ เราไปหาฟาร์มจุดอื่นดีกว่า ฟับฟับนี่อ๋อมันเดินรุดมันมันเดินไม่ใช่เดินรุดเดินลัดมันได้เลยนี่หว่า ฟูดพาสฟูดฟาส สับเลยสับโดดสับโดดนี่นี่นี่เป็นไงล่ะโหดอยู่โหดอยู่เฮ้ยแต่เมื่อกี้ที่ฟาร์มได้เงินดีกว่านะเนี่ยไอ้นี่มันโซนอะไรวะ โซนถ้ำอะไรกับคนดูดูดิ อ๋อมันเป็นทางลัดออกมา มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนอื่นบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ มันมีหลายโซนให้เล่นเลยนะคนดู แบบหลายโซนให้เก็บวงเก็บเวลนี่ด้านล่างก็จะมีนะครับเป็นแบบโซนชั้นใต้ดินนะครับมีพวกคนโหดอยู่ใต้ดินเหมือนกันนะฮะ เอาว่ะเอาว่ะ เราไปหาล่าบอสดีกว่านะเฮ้ยนี่ไงพวกโจรนี่ นี่เป็นไงล่ะเอาดิเอาดิเอาดิพี่ก็โหดเหมือนกันนะน้องโอ้ยเงินได้น้อยอย่างว่าคูณหนึ่งเอง ดาบผ่ามานนี่เป็นไงล่ะดอกละสิบ โคตรตึงโคตรตึงเดี๋ยวเราไปหาใส่กับบอสดีกว่านะผมเห็นมันแล้ว กูจ้ามาดิ ดอกเข้าดอกสิบสี่แต่เมื่อกี้นี้มันน่าได้เงินเยอะกว่านะ อุ้ยได้เงินคูณสามเลยตรงนี้ อืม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 เอาดิเอาดิน้องๆมาดิเลือดเราจะรีเองนะถ้าเราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเรายืนอยู่นิ่งๆนะครับเลือดมันจะรีเองเฮ้ยมีคนตายตรงนี้ว่ะ เฮ้ยมีบอสใหญ่ อืออือว้ายล่วง ได้เฮก เฮ้ยบอสเฝ้าของว่ะอย่างนี้ได้อยู่นะนี่คนดู ไปหลบมันก่อนผมผมจะไม่เข้าไปยุ่งกับไอ้พวกตัวเมื่อกี้นี้นะตัว ลูกน้องกระจิตลิดมันนะ ผมจะเข้าไปเจอกับบอสมันเลย มาดิ ดาบพาพิภพสยบมารโอ้โหแม่งมาสามตัวเลยปะโถเฮ้ยตายแล้วนี่โอ้มาเยอะมาเยอะโพดโอ้ตาย โอ้แย่อยู่อย่างนี้แสดงว่าเราต้องตีก่อนที่จะเข้ามาถึงจุดจุดนี้ได้นะครับอืมต้องต้องต้องไฟก่อนนะ เอาว่าเอาว่าหลบก่อนครับ ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง โอ้มันอยู่กองตรงนั้นกันเยอะเลยอ่ะคนดู อืมดาบดาบผ่านพิภพสยบมาร บัวบัวบัว โอเคเลือดแค่นี้เดียวก็ได้อยู่ แบมเป็นไงล่ะโคตรโหดยะ โคตรตรึงเฮ้ยได้ของมาได้ดาบมาแต่ไม่รู้ดาบโหดไหมเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ เออ กด shift lock ขึ้นมาแล้วเมนูนะฮะ inventory ดูก่อน อุ้ย damage ยี่สิบว่ะใช้ได้อยู่นะ magic damage อ๋อมัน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 มีส่วนของบวกค่าเวทอะไรพวกนี้ด้วยนะ mana critical rate ลดห้าโอเคโอเคอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ น่าจะ work น่าจะ work คนดู ถอนใส่ ปั๊บใส่ชุดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะโอ้ยตายปะโถเอ้ย นี่เราใส่หมวกอันนี้มาแล้วนะคนดูนะถือว่าตรึงเลยแหละตรึงเปียแน่นอน มามาหาฟาร์มของต่อนะครับของมันหลุดลงมาแล้ว จริงๆเราไปโซนด้านบนได้อีกนะมันมีแบบพวกบอสตัวอื่นด้วยนะครับให้เราได้ล่านะ เฮ้ยชุดก้อนเราเริ่มแบบตรึงแล้วนะน้องๆนี่มีชั้นบนอีกนะครับ ดาบผาพิภพสยบมัน ดาบผาพิภพสยบมัน นี่นี่ต้องลุมต้องลุมสวย เฮ้ยได้ของ <laughs> โดของไปเลยจ้านี่มันเป็นแบบจุดฟาร์มร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ของนี่มาคนดู เฮ้ย คนเต็มเลยมาแถวนี้นะ แม่งมากันเป็นตี้แน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ มันน่าจะมีพวกตัวนี้นี่นี่บอสมีอีกตัวหนึ่งนะ เอาเลยดิเรา โมเดลเลอร์โมเดลเลอร์สวย โอ้โห ได้ของดีมา อุ้ย Shadow of Blade แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รอรอเฮ้ย มันเป็นจุดฟาร์มชั้นดีเลยนะเนี่ยคนดูนะ เชดโอ้โห magic ฮิวอ๋อ มันจะมีสีนะครับ สีพวกอาวุธเราด้วยนะ โอเค ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่ heal mana เฮ้ย มันตีมันมีตีฮิวด้วยเหรอวะ คนดูผมเพิ่งรู้ อ๋อมันมีระบบอาวุธด้วย โอเค มัน มันตันเวลเจ็ดนะ รอนี่บอสเกิดมาแล้ว ให้มันตีกันไปก่อน ปั๊บ หลอยตูด เอาดิ เอาดิ โห ได้เงินตั้งสามสิบเจ็ดเลยว่ะอุ้ยตัวนี้มันจุดปั๊มเงินชั้นดีเลยนี่นา เฮ้ย อันนี้มันมี skill heal ด้วยอ่ะ คนดูดูดิ แป๊บนึงนะ ผมดูก่อน ผมดูตัวผมก่อน นี่ skill heal อ๋อ นี่ไง นี่ไง ใช้ mana สิบห้าโอเค ลีนได้ไหมลีนไม่ได้ว่ะ หนึ่ง point เหรอ เราไม่มี point เลยนี่ว่ะ จะได้จากอะไรอะ point พวกเนี้ย เอาว่ะเอาว่ะอยากได้โล่นะ มาแล้วว่ะ ไอ้พวกนี้มัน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 สคริปต์หรือเปล่าเนี่ยมันตั้งบอสหรือเปล่าวะเนี่ยถึงเวลาปุ๊บมันเดินตีเลย ดูดิ <laughs> เอาว่ะเอาว่ะโอ้ยจุดฟาร์มชั้นดีนะคนดูนะโอ้ฟาร์มเวลไวตรงนี้นะครับ นี่เจอเทคนิคแล้ววิธีฟาร์มเวลไว เอาว่ะ บอสเกิดคือตบอย่างเดียว มาดิมาดิ เฮ้ยตึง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  โอ้มามามากันเต็มเลยแถวนี้มากันเต็มเลย มันเปิดไอ้นั่นมันเปิดโหมด พี พี กันนะมันใส่กันอยู่นั่นน่ะ ไม่มันตีผิดคนไหมถามก่อน นี่นี่นี่เอาดิเอาดิสวยสวยยี่สิบสามโอ้เวลไวอยู่นะตรงเนี้ยโซนเนี้ยคนดู เอาว่าเอาว่า แต่ผมไปหาตีตรงอื่นดีกว่าคนดูนะ ไปลองหลายๆที่นะครับไม่ได้อยากอยู่ที่เดียวหรอก ไป กลับกลับกลับ <coughs> หลายคนอาจจะหลงนะครับเพราะว่าเออมันหน้าตามันคล้ายๆกันนะท่านผู้ชมนะหน้าตามันคล้ายๆกัน นี่อันนี้สมมติอ้าว นี่ดิ นี่ดิ เอาดิ เอาดิโคตรโหดโคตรตรึง ออกมาด้านนอกก่อนนะฮะ อุ้ยมีโซนไปฝั่งนู้นด้วยอ่ะ หัวหัว หัว หัว นี่ยิ่งตีตรงนั้นได้ของดีนะเมื่อกี้ บอกเลย ไปโซนอื่นบ้างดีกว่า อุ้ยมีบ้านอะไรอยู่นี่ด้วยคนดูบ้านมืด เชด มีคนขายของอยู่แถวนี้ด้วยคนดูมีมีพ่อค้ามุมมืดเฮโล สวิชวิชนะฮะท่านผู้ชมนะ คุยกับมันก่อน เอาว่าเอาว่า เราคุยกับ เอ็น พี ซี ไม่รู้มันมีของให้ซื้อไหมนี่แถวนี้นี่ ไป โอ้ ลงน้ำได้ไหม ไม่ได้นะคนดูโอเค จบแล้วต้องไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ปั๊บ กด E นะครับถ้าเล่นบนคอมแล้วกด E มันจะมีปุ่มกระโดด dash อยู่นะฮะ นี่ไปไปถล่มผึ้งดีกว่าคนดูนะไม่ค่อยมีใครแวะมาเลยแถวนี้ มาลองดูซิว่าผึ้งมันจะโหดขนาดไหน แบม โอ้โหดใช้ได้เลย โอ้โหผึ้งนักกล้ามด้วยยกดัมเบล <laughs> น่าเฮก มาใหม่ดิโซนนั้นใช่ไหมโอเคผมไม่ยอมแพ้หรอกนะครับน้องๆนะ พี่ไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว งับมาแล้วว่ะ skill เอาดิมาเสริมนะเพื่อน เอาดิเอาดิกระโดดตีตึงๆ ฟัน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 โอ้ยเกือบตายแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเกิดมาเสริมก่อนเกิดมาเสริมก่อน เฮ้ยไม่นะโอ้ยเอ้ยเราได้ของอยู่โอเคแต่เราไม่ได้ตัวสุดท้ายที่ตีมันไงคนดู เฮ้ยมันมีโซนตรงนี้อีกดีกว่าอุ้ยมีของนี้เก็บตรงนี้ อืมคนดูต้องต้องขยันสำรวจนะมันจะมีแบบว่าจุดเก็บของให้อยู่นะครับแถวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ามีคนโดไปยัง ยังยังยังนี้ได้ของอุ้ยได้ของดีได้ชุดดีนะเนี่ยชุดสีเขียวนะฮะ ดูซิดูซิเมนู อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ นี่ชุดนี้ชุดดีนี่ใส่เลย โอเค อันนี้อาวุธ อาวุธเราอันนี้เราใส่ได้เวลเจ็ดนะโอ้ที่เราได้มาเมื่อกี้มันเป็นสีเทาธรรมดาปกตินะครับ เออมันก็ไม่มีอะไรสดใหม่นะฮะ อ่าใช้ได้ว่าคนดูในเกมนี้นะโอเคเลยนะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวอ่า Blue Heater นะในโหมดนี้นะครับของ Roblox ไอ Roblox นะท่านผู้ชมนะสนุกนะครับคนดูลองไปเล่นกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับลิงก์ map เนาะคนดูเนาะเออเออล่วงอีกแล้วก็ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคกตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย